นี่มันเกิดอะไรขึ้นกัน แล้วองค์หญิงสามล่ะ เป็นไปได้อย่างไร การสืบทอดราชบัลลังก์ของเหล่าจักรพรรดิในอดีตจะต้องสร้างความเชื่อมโยงกันระหว่างอนุสาวรีย์แห่งจักรพรรดิ กับพลังวิญญาณแล้วชื่อก็จะปรากฏบนอนุสาวรีย์แห่งจักรพรรดิโดยทันที การเปลี่ยนแปลงของสวรรค์และโลกในขณะที่ผู้สืบทอดถูกอนุสาวรีย์แห่งจักรพรรดิดูดเข้าไป ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยไม่ใช่เหรอ นั่นมันอะไรกันนะ จะต้องเป็นเพราะสวรรค์ไม่ยอมรับการสืบทอดราชบัลลังก์ขององค์หญิงสามเป็นแน่ การพิพากษาของทันสวรรค์จะมาถึงแล้ว นั่นมันใครนะ ดูเหมือนว่า จะเป็นองค์ชายใหญ่และองค์ชายรองเลย องค์ชายใหญ่องค์ชายรอง พวกเราขอคัดค้านการสืบทอดราชบัลลังก์ของหญิงสิงเย่ พวกเจ้าทั้งสองมาทำอะไรที่นี่ พวกเรามาเพื่อขอให้ท่านพ่อจักรพรรดิทรงยกเลิกราชโองการครับ การพิพากษาของทันสวรรค์มันคือสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าน้องสามไม่ใช่ผู้ที่ถูกเลือกโดยสวรรค์ ไม่ควรได้รับราชบัลลังก์ พระเจ้าอยู่ๆท้องฟ้าก็ถูกปกคลุมไปด้วยเมฆสีดำเต็มไปหมดเลย มันเป็นการพิพากษาจริงๆเหรอ ถ้าท่านพ่อจักรพรรดิยืนกรานในเส้นทางของตนเอง ข้าก็คงทำได้เพียง นำทหารไปแก้ไขโชคชะตาให้ถูกต้องเพียงเท่านั้น ที่นี่ถูกล้อมไว้หมดแล้ว องค์ชายใหญ่ องค์ชายรองกำลังบังคับให้จักรพรรดิสละบัลลังก์อยู่ชัดๆ ตะแต่ว่านิมิตนี้มันสร้างหน้าสะพรึงกลัวยิ่งนัก พระโอรสขอกราบทูลท่านพ่อจักรพรรดิด้วยความจริงใจโปรดทรงยกเลิกราชโองการเถิดขอรับ องค์หญิงสามขึ้นของราชบัลลังก์คือการขัดต่อพระประสงค์ของสวรรค์ฝ่าบาทโปรดทรงยกเลิกราชโองการ องค์หญิงสามจะไม่เป็นอะไรไม่ใช่เหรอ มั่นใจได้นางไม่เพียงแต่ไม่เป็นอะไรเลยเท่านั้น แต่เหมือนจะได้รับโอกาสกลับมาอีกด้วย โฮสมีการช่วยเหลือลูกศิษย์ให้ขึ้นสู่บัลลังก์ และเปิดใช้งานกายาเจ้าแห่งผู้ปกครองสูงสุดระดับปัตตภีสำเร็จ ได้รับการคืนกำไรเป็นพันเท่าได้รับกายาแห่งความโกลาหลรอกำเนิดระดับปัตตภีคำแนะนำกายาแห่งความโกลาหลรอกำเนิด ร่างกายพิเศษระดับปัตตภีอัตราการดูดซับพลังวิญญาณเพิ่มขึ้นสิบเท่า ปรับปรุงร่างกายด้วยวรยุทธ์ชนิดต่างๆได้หลังจากทะลวงเข้าสู่เขตแดนระดับสวรรค์ จะสามารถดูดซับพลังลมปราณต้นกำเนิดแห่งความโกลาหล เพื่อควบแน่น ไปเป็นกายาแห่งความโกลาหล โดยกำเนิดได้ ก็พอจะรู้ละนะว่าหลังจากที่กายาเจ้าแห่งผู้ปกครองสูงสุดถูกเปิดใช้งานแล้ว ว่ามันจะไม่ธรรมดา แต่คิดไม่ถึงเลยว่ามันจะทรงพลังมากกว่าที่ข้าคิดเอาไว้เสียอีก องค์หญิงสามนางใกล้จะมาถึงแล้ว ราชินีองค์นี้ขอสถาปนาตนเองเป็นจักรพรรดิแห่งโชคชะตาโดยสมบูรณ์ผู้ใดคิดจะฝ่าฝืนหรือไม่ เป็นองค์หญิงสาม นี่แสงศักดิ์สิทธิ์ส่องไปทั่วสถานที่นี่คือจักรพรรดิแห่งโชคชะตา นั่นหญิงสิงเย่เหรอ ฮ่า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 แสงศักดิ์สิทธิ์ส่องไปทั่วสถานที่เป็นจักรพรรดิแห่งโชคชะตา ให้ข้าดูสิว่าใครมันที่จะกล้าต่อต้านลูกสาวของข้าในการขึ้นเป็นจักรพรรดิ ท่านพ่อจักรพรรดิ ซิงเย่ขอบคุณสำหรับความพยายามอย่างหนักของเจ้าแล้ว ขอแสดงความยินดีต่อจักรพรรดิองค์ใหม่ สู่การขึ้นครองบัลลังก์จักรพรรดิ ต้าฉินจะคงอยู่นับพันหมื่นชั่วอายุคน และจะคงอยู่ตลอดไป จักรพรรดิองค์ใหม่ทรงยิ่งยืนนานนับหมื่นหมื่นปี ทรงยิ่งยืนนานนับหมื่นหมื่นปี ทรงยิ่งยืนนานนับหมื่นหมื่นปี หากท่านพ่อจักรพรรดิไร้ความเมตตาและยุติธรรมก็อย่าหามากล่าวโทษพวกเราเลย นั่นมันคำสั่งค่ายกลเคลื่อนย้าย ข้าได้ติดต่อกับอาณาจักรสันสูงหลงเหยียนไว้แล้ว ในเวลานี้มีทหารสันยอดหนึ่งแสนคนกำลังรออยู่นอกประตูเมือง รอจนกว่าข้าจะเปิดค่ายกลใหญ่เคลื่อนย้ายสำเร็จ ทหารสันยอดหนึ่งแสนนายก็จะสามารถจมสถานที่แห่งนี้ได้ทันที เจ้าซาดเปรตกล้าดีอย่างไรมาสมรู้ร่วมคิดกับศัตรูภายนอก ต้าฉินของเรากำเนิดองค์ชายอัปรีเส้นเจ้า นับว่าเสื่อมโชคของอาณาจักรมากยิ่งนัก ปล่อยให้ค่ายกลเคลื่อนย้ายเปิดใช้งานไม่ได้ แย่แล้ว เจ้าตระกูลหลิน เจ้าตระกูลหวัง พวกเจ้ากำลังร่วมมือกับศัตรู และคิดการกบฏอยู่หรือ มันจบแล้ว แค่กำจัดพวกเจ้าให้สิ้นซากภายในครั้งเดียวมันก็จะจบแล้ว กำจัดให้สิ้นซาก แค่พวกเจ้าสองคนหรือ แม่งเอ้ย วันนี้ต่อให้ไม่สำเร็จก็ต้องสำเร็จ จะมาแพ้ อีแค่ผู้ชายที่เพิ่งโผล่หัวออกมาจากที่ไหนได้อย่างไร อะไรนะ อยากให้ผู้อาวุโสเซิ่งมาคุ้มกันหรือไม่ครับ ไม่แค่ปล่อยให้ผู้อาวุโสเซิ่งจับตาดูอยู่นอกเมืองต่อไปดีแล้ว ที่นี่ไม่จำเป็นต้องมีผู้อาวุโสเซิ่ง คนผู้นั้นมาจากที่ไหนกัน อย่ามัวแต่ห่วงเรื่องนั้น แล้วรีบหนีเถอะ ตอนนี้ก็คิดหนีซะแล้วเหรอ สี นั่นมันอะไรนะ โชคดีจริงๆ ตอนนี้ค่ายกลเคลื่อนย้ายใช้การได้แล้ว อีกไม่นานฐานชั้นยอดหนึ่งแสนนายก็จะมาถึง พวกเจ้า พวกเจ้ามาลงเอยเส้นนี้ได้อย่างไร พวกเราเองก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่มันคือสีทองขนาดใหญ่ตกลงมาจากฟากฟ้า นี่จะต้องเป็นความขุ่นเคืองของสวรรค์เป็นแน่ ฝ่ามือสีทองขนาดใหญ่มันคือกระจกส่องสวรรค์ของผู้อาวุโสเซิง กล่าวคำพูดสุดท้ายเสร็จหรือยัง ข้าจะเริ่มลงมือเสียที รายงานฝ่าบาทตอนนี้พวกกบฏถูกเก็บกวาดหมดเรียบร้อยแล้ว พิธีราชาภิเษกก็จะได้ดำเนินต่อเสียที รออะไรอยู่ล่ะทุกคนแสดงความยินดีกับการขึ้นของราชบัลลังก์จักรพรรดิองค์ใหม่ซะสิ นี่ จักรพรรดิแห่งข้าทรงยิ่งยืนนานนับหมื่นหมื่นปีทรงยิ่งยืนนานนับหมื่นหมื่นปี ทรงยิ่งยืนนานนับหมื่นหมื่นปี ข้าขอประกาศว่านับแต่บัดนี้เป็นต้นไป ระบบบรรดาศักดิ์ตระกูลขุนนางจะถูกยกเลิก อดีตตระกูลขุนนางก็จะถูกริดรอนทั้งสมญานามและตำแหน่งศักดินาไปเช่นกัน ข้าขุนนางน้อมรับกฎกติกา ไม่กี่วันต่อมา เราจะกราบไปได้ตอนไหนกันละเนี่ย ข้าอยู่ที่นี่จนรากจะงอกอยู่แล้วนะ เร็วๆนี้แหละ โอ้ มาแล้ว ศิษย์มาคำนับอาจารย์ขอรับ ข้อมูลชื่อลี่เจี้ยนเฟิง ตัวตนศิษย์รักที่แท้จริงคนที่สี่ความเข้าใจสามร้อย รากตะกระดูกสามร้อยพรสวรรค์ไม่มี แน่นอนว่าศิษย์ที่มีร่างกายที่พิเศษไม่ได้หาได้ตามข้างทางง่ายๆอยู่แล้ว แต่ถึงอย่างไรมันก็ยังคงมีสิ่งที่เรียกว่าโอกาสวาสนาอยู่เสมอ ไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในอนาคต เจ้ากับข้าเป็นศิษย์อาจารย์ไม่จำเป็นต้องสุภาพไปหรอก เป็นครั้งแรกที่เจ้ามาเยือน ในฐานะอาจารย์ไม่สามารถไร้น้ำใจได้ มีวรยุทธ์อยู่ภายในนี้บางส่วนเจ้าสามารถศึกษาเรียนรู้มันได้ตามใจ แล้วข้าจะกลับมาชี้แนะให้เจ้าเป็นการส่วนตัวให้อีกทีในภายหลัง บางส่วนนะ นี่มันมีวรยุทธ์ไม่ต่ำกว่าห้าสิบสุดเลยนะ แล้วอย่างสุดท้ายก็ยังเป็นระดับปฐพีขั้นกลางอีก ภูมิหลังนี้มันเทียบได้กับการสั่งสมมายาวนานนับนับปีของนิกายว่านเฟิงของข้าเลย ข้อมูลตรวจพบว่าโหดมีการมอบวรยุทธ์ลับให้กับลูกศิษย์ทั้งหมด ห้าสิบเจ็ดชุด ได้รับการคืนกำไรเป็นสองเท่าได้รับการผสานวรยุทธ์หนึ่งครั้ง ข้าเคารพสัตว์ประหลาดแบบไหนเป็นอาจารย์กันละเนี่ย พอดีเลยศิษย์พี่หญิงสามของเจ้าก็มาที่นี่ด้วย การผสานวรยุทธ์อีกแล้วเหรอ ถ้าอย่างนั้นก็จะต้องคิดหาทางสายมันให้ดีที่สุดแล้ว ฝ่าบาทเสด็จ ยินดีต้อนรับฝ่าบาท คำนับท่านอาจารย์ เอาละเอาละอย่ามามัวมากความอยู่เลย เจ้ามีเรื่องสำคัญอะไรก็พูดออกมาตรงๆเลย ไม่รู้ว่าท่านอาจารย์ยังจำสมัชชาใหญ่การประชุมโชคลาภแห่งอาณาจักรที่ข้าเคยได้พูดถึงไปหรือไม่เจ้าข้า อาณาจักรสันสูงหลงเหยียนไปที่อาณาจักรข้าราชบริพารเพื่อหวังปล้นโชคลาภแห่งอาณาจักรและพร้อมที่จะสู้จนตัวตาย ในสมัชชาใหญ่โชคลาภแห่งอาณาจักร แม้เรื่องนี้จะถูกเปิดเผยแต่สำหรับต้าสินที่ยังอ่อนแอก็ยังคงเป็นเรื่องยากที่จะหลีกหนีจากการถูกผู้อื่นบงการได้อยู่ดี วิธีที่ดีที่สุดคือการเข้าร่วมสมัชชาใหญ่โชคลาภแห่งอาณาจักรและสร้างชื่อเสียงให้กับตนเอง ให้อาณาจักรชั้นสูงหลงเหยียนไม่กล้าที่จะละเลยเราต่อไปอีก สมัชชาใหญ่โชคลาภแห่งอาณาจักรนี้มีกฎเกณฑ์เฉพาะอะไรหรือไม่ จากประสบการณ์ในปีที่ผ่านๆมาอาณาจักรชั้นสูงจะส่งตัวแทนในการเข้าร่วม ส่วนอาณาจักรข้าราชบริพารจะต้องส่งออกมาห้าคน ฐานการบ่มเพาะที่ต้องการคือตั้งแต่ก่อวิญญาณขึ้นไป ตอนนี้มีผู้ที่เข้าค่ายแล้วได้รับเลือกไปกี่คนแล้วล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่านักพรตผู้น่าสงสารก็นับเป็นหนึ่งในนั้น หรือก็คือข้ามาที่นี่เพื่อมาชวนให้น้องลี่มาเข้าร่วมด้วยกัน ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเจ้าเอาแต่เลงข้ามาตั้งแต่ตอนเทศกาลหมื่นวิถีแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าน้องลี่นี้เป็นคนฉลาดจริงๆ เนื่องจากข้าได้เข้าร่วมกับสำนักหงเหมิงแล้ว ตอนนี้จึงทำได้เพียงทำตามการชี้แนะของท่านอาจารย์แล้วครับ จะอยู่หรือไม่ลีโมจะไม่เพิกเฉยอย่างแน่นอน ก็ลองดูไปเล่นที่อาณาจักรสันสูงให้เต็มอิ่มแล้วค่อยกลับมา ซิงเย่เจ้าไม่อยากเป็นจักรพรรดินีแห่งอาณาจักรชั้นสูงหน่อยเหรอ จักรพรรดินีแห่งอาณาจักรชั้นสูง ฝ่าบาทบอกให้เราทุ่มสุดตัวคงไม่ได้หมายความว่าเป้าหมายคือการเป็นอาณาจักรชั้นสูงในคราวเดียวหรอกนะขอรับ ตอนนี้ต้าฉินกำลังมีช่วงเวลาที่ยากลำบากและจะต้องแข่งขันกับผู้บ่มเพาะก่อวิญญาณทั้งห้าคน ข้าไม่กล้าพูดเรื่องไร้สาระเกี่ยวกับอาณาจักรชั้นสูงหรอก แต่ถ้าท่านอาจารย์พูดเช่นนั้นลูกศิษย์ย่อมเชื่อว่าท่านอาจารย์สามารถทำได้เจ้าข้า อยากเจ้าข้าไม่ใช่แค่จักรพรรดินีแห่งอาณาจักรชั้นสูงเท่านั้น จักรพรรดินีแห่งถงเซียนข้าก็อยากจะเป็นเจ้าข้า หรือแม้แต่จักรพรรดินีแห่งโถงสูงสุดหวังว่าท่านอาจารย์จะช่วยข้าได้ ถ้าเช่นนั้นก็ตั้งเป้าหมายเล็กๆ อย่างการให้ต้าฉินกลายเป็นอาณาจักรชั้นสูงก่อนเลย สำนักหงเหมิงนี้ช่างมีชีวิตชีวากันจริงๆ ไม่ทราบว่าพอจะให้เย่โม่คนนี้เข้าร่วมด้วยได้หรือไม่ เย่ฝาน ทำไมเจ้าถึงมาอยู่ที่นี่ ฮ่าฮ่าฮ่าข้านับนิ้วทำนายว่าเมื่อไรก็ตามที่ชิงเย่ต้องการข้า ข้าจะรีบมาโดยทันที ถ้าหากการคำนวณของเย่โม่ไม่ผิดไป พวกเจ้าคงจะกำลังต้องการขุมพลังก่อวิญญาณ เพื่อเข้าร่วมกับสงครามโชคลาภแห่งอาณาจักรกันอยู่ใช่หรือไม่ แล้วพวกเจ้าคิดว่าข้าเป็นอย่างไรล่ะ ก่อวิญญาณขั้นห้า ลมหายใจนี้ กระซิบฝ่าบาทนี่คือชายผู้ที่อาวุโสซึ่งเคยเห็นผ่านกระจกส่องสวรรค์มาเมื่อไม่กี่วันก่อนขอรับ คนคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ ให้ข้าแนะนำให้รู้จักนี่คือเย่ฝาน ผู้บ่มเพาะพเนจร ไม่นานมานี้ที่ข้าสามารถพิชิตอนุสาวรีย์แห่งจักรพรรดิได้ก็เพราะการช่วยเหลือจากเขา ในเมื่อคุณซาเย่เต็มใจเข้าร่วมก็มากับพวกเราเถอะ ท่านอาจารย์ว่าอย่างไรเจ้าข้า เย่ฝานไม่ใช่ว่านั่นคือสิ่งที่สิงเย่พูดหลังออกมาจากมิติของอนุสาวรีย์แห่งจักรพรรดิหรอกเหรอ คนที่ปรากฏตัวออกมาอย่างลึกลับภายในมิติของอนุสาวรีย์แห่งจักรพรรดิและคอยเตือนนางไม่ให้พลาดลมปราณมังกรไป ปรากฏว่าเป็นท่านอาจารย์ของสิงเย่นี่เอง สิงเย่ได้เข้าควบคุมน้ำที่ไหลท่วมบ้านเกิดของข้าตั้งแต่นั้นข้าจึงชื่นชมนางเรื่อยมา เมื่อข้ามายังต้าฉินในครั้งนี้ข้าจึงมาชื่นชมความสง่างามของนาง แต่คิดไม่ถึงเลยว่าจะมีเรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นมาด้วย งั้นเหรอ บังเอิญมาที่ต้าฉินแล้วได้พบกับเทศกาลหมื่นวิถีเมื่อครู่นี้ ก็ไม่รู้ว่าใช้วิธีการใดในการเข้าสู่มิติลับกับซิงเย่ แล้วตอนนี้ยังมาปรากฏตัวเพื่อที่จะเข้าร่วมสงครามโชคลาภแห่งอาณาจักรอีก ผู้ชายคนนี้ เป็นนักเดินทางข้ามเวลาเหมือนกันกับข้าเหรอ?
ข้าอยากจะรู้จริงเสียวว่าเจ้ามีความลับแบบไหนซ่อนไว้อยู่กัน เส้นนั้นผู้เข้าร่วมทั้งห้าคนก็ถูกตัดสินแล้วก็จะมีข้าเจี้ยนเฟิง นักพรต เต๋าทรงหลิงผู้อาวุโสเว่ยและเย่ฝาน สำนักหงเหมิงเพียงแค่มองหาศิษย์พี่หญิงของข้า ข้าจะขอตัวไปปิดประตูบ่มเพาะจัดระเบียบสักหน่อย ส่วนเจี้ยนเฟิงเจ้ามากับข้า ขอรับ ท่านอาจารย์เรียกข้ามามีอะไรเหรอขอรับ เจ้าลองดูสิ่งนี้สิ นั่นมันกระบี่สังหารเซียน เจ้าพอจะรู้จักที่มาของมันหรือไม่ เรียนท่านอาจารย์ข้าเคยได้รับกระบี่เทพอันโดดเด่นไม่เหมือนใคร มาเจ็ดเล่มเมื่อแปดสิบห้าปีก่อน ในซากโบราณสถานทางตอนเหนือของต้าฉินเจ็ดรูปแบบสังหารเซียน ที่เป็นวรยุทธ์ระดับสวรรค์ขั้นต่ำศิษย์เองก็ได้มาจากซากโบราณสถานแห่งนี้เหมือนกันครับ ตามบันทึกที่ถูกแกะสลักไว้ภายในซากโบราณสถานในสมัยโบราณ กระบี่ทั้งเจ็ดเล่มนี้เป็นอาวุธวิเศษระดับสวรรค์เพียงเล่มเดียว อย่างไรก็ตามเมื่อต้องเผชิญหน้ากับทันอัศนีเพื่อก้าวหน้ามันได้ล้มเหลวและเสียหายอย่างหนัก ปรมาจารย์ปรับแต่งศาสตราในขณะนั้นไม่สามารถฟื้นฟูมันได้ จึงนำวัตถุที่เหลือมาสร้างกระบี่ทั้งเจ็ดเล่มนี้ขึ้นมา กระบี่ทั้งเจ็ดนี้นับว่ามีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร ไม่ทราบว่ากระบี่ในมือของท่านอาจารย์ได้มาจากที่ไหนเหรอขอรับ <coughs> เจ้าควรจะถามเรื่องภายในเจียงหูให้น้อยลงกว่านี้จะดีกว่านะ เท่าที่ข้ารู้ชื่อที่แท้จริงของกระบี่เล่มนี้คือกระบี่นุ่มดัชนีคดเคี้ยว กระบี่ทั้งสองเล่มนี้ได้มาจากการคืนกำไรของระบบ โดยสรุปแล้วมันน่าจะอยู่เหนือสิ่งเหตุและผลของโลกใบนี้ ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะอธิบาย แบบนี้นี่เองศิษย์ไม่รู้จักชื่อที่แท้จริงของมันมาก่อน จึงได้ตั้งชื่อของมันว่ากระบี่สังหารเซียนอย่างไม่เป็นทางการขอรับ เจ้ายังจำที่ตั้งของซากโบราณสถานแห่งนั้นได้อยู่หรือไม่ ซากสถานโบราณแห่งนั้นอยู่ภายใต้นิกายว่านเฟิงของข้า ทางข้ายังสร้างค่ายกลเพื่อปกป้องมันไว้เป็นพิเศษ หากท่านอาจารย์อยากไปเราก็สามารถไปกันตอนนี้ได้เลย เอาละ ก่อนหน้านั้นให้อาจารย์สอนอีกหนึ่งวิชากระบี่ให้กับเจ้าก่อน มันชื่อว่ากระบี่มา เป็นระดับสวรรค์ขั้นสูง เจ้าก็ลองเอามันไปฝึกดูแล้วกัน วะวิชากระบี่นี้ ลีโม่ไม่เคยเห็นวิชากระบี่ที่ไม่ธรรมดาขนาดนี้มาก่อนเลย นี่คือวรยุทธ์ทั้งห้าสิบเจ็ดสูตรที่อาจารย์ได้ผสานมันไว้ด้วยกันโดยเหลือแก่นและทิ้งกากไป วรยุทธ์ทั้งห้าสิบเจ็ดสูตรก่อนหน้านี้เป็นแบบรุ่นก่อนมันจะดีสำหรับเจ้าถ้าเข้าใจพวกมัน ถ้าเช่นนั้นกระบี่มาระดับสวรรค์ขั้นสูงนี้ก็เป็นอาจารย์ที่สร้างมันขึ้นมาเหรอขอรับ อ๋อฮ่าฮ่าฮ่าก็แค่โชคดีนะแล้วอีกอย่างโชคดีอะไรกันนี่มันสามารถพูดได้เลยว่าเป็น พรสวรรค์ฟ้าประทานสัดๆหน้าหน้าไม่ต้องไปสนใจซื่อจอมปลอมพวกนั้นหรอก เจ้ารู้หรือไม่ว่าแกนหลักของกระบี่มาคืออะไร ท่านอาจารย์โปรดชี้แนะขอรับ จุดสำคัญที่สุดของกระบี่มาคือการกำจัด กระบี่ของข้า ไม่เพียงแต่จะทำลายอุปสรรคและสิ่งรบกวนที่อยู่ตรงหน้าเจ้าได้เท่านั้นแต่ยังสามารถทำลายมนต์คาถาหรือพลังเหนือธรรมชาติทั้งหมดที่อยู่ภายในใต้ล่านี้ได้อีกด้วย นอกจากนี้วิชากระบี่นี้ยังสามารถผสานกับแก่นแท้ของกระบี่อื่นๆภายในใต้ล่าได้เรื่อยๆจนสามารถเพิ่มระดับได้ สักวันหนึ่งแม้แต่สมบัติเทพหรืออาวุธวิเศษอันเลืองซื่อในใต้ล่าก็สามารถทำลายได้ด้วยกระบี่เดียวแม้จะเป็นมารเทพหรือปีศาจที่อยู่สูงเสียดฟ้าก็จะจบลงด้วยเพียงกระบี่เดียว ทำลายวิชาทำลายอาวุธทำลายเทพ ถ้าเส้นนั้นหากรวมเจ็ดรูปแบบสังหารเซียนเข้าไปด้วยกันแล้วก็ กระบี่มา ข้าเข้าใจแล้ว หลังจากได้รับการชี้แนะของโฮสลูกศิษย์ได้รับความเข้าใจในกระบี่มาทำลายวรยุทธ์ไม่สมบูรณ์ ได้รับ การคืนกำไรหนึ่งหมื่นเท่า ได้รับกระบี่มาทำลายวรยุทธ์สมบูรณ์กระบี่มาได้รับการอัปเกรดเป็นระดับสวรรค์ขั้นสูงสุด หลังจากได้รับการชี้แนะของโฮสลูกศิษย์ได้รับการทะลวงขั้นสู่ก่อวิญญาณขั้นสามได้รับการคืนกำไรห้าเท่าได้รับการฝึกฝนหนึ่งร้อยวัน น่าประหลาดใจนิดหน่อยนะ สมกับเป็นจอมกระบี่คลั่งที่มีรากกระดูกและความเข้าใจถึงสามร้อยละนะ นี่มัน เป็นไปได้หรือไม่ว่าน้องลี่ได้รับการทะลวงขั้นแล้ว สิบวันต่อมา ท่านอาจารย์ศิษย์ได้ประสบความสำเร็จในการทะลวงขั้นแล้วขอรับ จินตันขั้นสูงสุด แน่นอนว่าพอครั้งหนึ่งได้หยุดอยู่ที่สร้างรากฐานจึงอาจจะรู้สึกแปลกๆไปบ้าง คราวนี้พออยากทะลวงขั้นจินตันเพื่อเลื่อนขั้นเป็นก่อวิญญาณมันจึงรู้สึกได้ชัดเจนมากขึ้น ผู้บ่มเพาะจะกักเก็บพลังวิญญาณเอาไว้ในตันเถียนและดูเหมือนว่าตันเถียนของข้า จะสามารถกักเก็บได้มากกว่าคนทั่วไปอยู่หลายเท่า จินตันเหมือนกัน ถ้าหากต้องการวัดปริมาณของมัน มันก็แทบจะเป็นช่องว่างเดียวกันระหว่างบ่อน้ำกับทะเลสาบ เมื่อข้าเคยตั้งใจสังเกตแม้ว่าตอนนี้ข้าจะเป็นเพียงจินตันแต่เมื่อเทียบกับ ปริมาณหรือความบริสุทธิ์ของพลังวิญญาณ มันกราบแข็งแกร่งยิ่งกว่าผู้อาวุโสซึ่งซึ่งเป็นก่อวิญญาณขั้นสูงสุดมากราวกับบ่อน้ำที่ไร้ก้นบึ้ง แม้ว่าตอนนี้การควบคุมพลังวิญญาณของข้าจะสูงขึ้นไปอีกขั้นแล้ว แต่หากต้องการกระตุ้นพลังวิญญาณให้เปลี่ยนแปลงไปในเชิงคุณภาพก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ ถึงอย่างไรรากฐานของข้าในวันนี้ก็ยังแข็งแกร่งกว่าเหล่าจินตันทั่วไปอย่างเห็นได้ชัดมากนัก นั่นแหละนะ บางทีมันอาจจะเป็นผลดีต่อร่างกายพิเศษนี้ก็ได้ เจี้ยนเฟิงไปกันเถอะไปยังซากโบราณสถานที่เจ้าพูดถึงที่เซิงประตูภูเขานิกายว่านเฟิง การประมูลวันนี้มีความพิเศษ เงินไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะแลกเปลี่ยน มีเพียงพลังของจิตสำนึกรู้แจ้งเท่านั้นที่จะสามารถแลกเปลี่ยนได้ หืม แลกกับพลังของจิตสำนึกรู้แจ้ง แผ่นศิลาจารึกนี้สามารถแลกเปลี่ยนพลังของจิตสำนึกรู้แจ้งที่เข้ามาของพวกเจ้าได้ โดยทั่วไปแล้วรอกำเนิดกับก่อกำเนิดจะไม่สามารถควบแน่นพลังของจิตสำนึกรู้แจ้งได้ สองพัน พลังของจิตสำนึกรู้แจ้งในช่วงการฝึกลมปราณ จะอยู่ที่ระหว่างหนึ่งถึงหนึ่งร้อย ช่วงการสร้างรากฐานจะอยู่ที่หนึ่งร้อยถึงหนึ่งพัน ช่วงจินตั้นจะอยู่ที่หนึ่งพันถึงห้าพัน สินค้าล็อตแรกคือโอสถระดับสี่โอสถปรับเปลี่ยนต้นกำเนิด ราคาต้นกำเนิดอยู่ที่ห้าสิบพลังของจิตสำนึกรู้แจ้งมีใครจะประมูลอีกหรือไม่ สามารถใช้พลังของจิตสำนึกรู้แจ้งแลกเปลี่ยนสิ่งของได้จริงๆเหรอ โอสถปรับเปลี่ยนต้นกำเนิดนี่มันของดีเลยข้าขอลองหน่อยแล้วกัน เชิญผู้บ่มเพาะท่านนี้ถ่ายโอนพลังของจิตสำนึกรู้แจ้งเข้าไปได้เลยครับ แผ่นศิลาจารึกนี้แปลกมาก ข้าไม่สามารถควบคุมร่างกายของตัวเองได้เลย พระพลังของจิตสำนึกรู้แจ้งทั้งหมดของข้ากำลังถูกดูดออกไป โว้พลังของจิตสำนึกรู้แจ้งของผู้บ่มเพาะท่านนี้สูงถึง สี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ เลย นี่มันอยู่ไกลเกินกว่าผู้บ่มเพาะในเขตแดนเดียวกันมากเลยครับ ว่าแต่ท่านจะเสนอราคาในการประมูลโอสถปรับเปลี่ยนต้นกำเนิดนี้เท่าไรดีครับ ข้าเต็มใจจะมอบพลังของจิตสำนึกรู้แจ้งให้เลย อะไรนะ ผู้บ่มเพาะท่านนี้ประมูลไปถึง สี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ มีใครที่อยากจะประมูลแข่งอีกหรือไม่ สะ สี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ นี่มันนับว่าเป็นช่วงของจินตั้นขั้นสูงเลยไม่ใช่เหรอ ข้าเกรงว่าคงไม่มีผู้ใดที่สามารถประมูลแข่งกับเขาได้หรอก ดูเหมือนว่าจะสามารถใช้พลังจิตสำนึกรู้แจ้งนี้แลกเปลี่ยนเป็นสิ่งของได้จริงๆสินะ แผ่นศิลาจารึกนี้แปลกมากมันสามารถดูดเอาพลังของจิตสำนึกรู้แจ้งของผู้บ่มเพาะทั้งหมดออกไปได้เลย ใช่แล้ว ยังมีลมหายใจที่น่าสงสัยว่าจะเป็นลมปราณมารที่ฉกฉวยโอกาสเข้าไปสู่ทะเลแห่งจิตสำนึกของผู้บ่มเพาะคนนั้นด้วยอีก ตอนนี้ผู้บ่มเพาะคนนั้นน่าจะถูกใครสักคนเข้าควบคุมแล้ว แม่งเอ๋ยกล้าดีอย่างไรถึงบุกเข้ามาเพ่นพ่านยังอาณาเขตของนิกายว่านเฟิงของข้า ข้าไม่มีวันปล่อยมันไปอย่างแน่นอน เจี้ยนเฟิงเจ้าอายุขนาดนี้แล้วยังจะมาประมาททำตัวเลินเล่ออยู่อีกเหรอ ท่านอาจารย์โปรดชี้แนะครับ คนเหล่านี้ล้วนรู้ว่าเทศกาลหมื่นวิถีสิ้นสุดลงแล้ว แต่ก็ยังกล้าบุกเข้ามาเพ่นพ่านในอาณาเขตของเจ้า นั่นหมายความว่าเขาไม่กลัวที่จะถูกค้นพบเลย บางทีต้นตอของปัญหานี้อาจจะมาจากภายในนิกายของเจ้า ในบรรดาวรยุทธ์ที่อาจารย์ได้ถ่ายทอดให้กับเจ้าเมื่อก่อนหน้านี้ มีวรยุทธ์จิตสำนึก รู้แจ้งพิเศษอยู่สุดหนึ่ง หล่อหลอมเก้าจิตสำนึกเทพ มันสามารถช่วยปกป้องจิตสำนึกรู้แจ้งจากเหล่าปีศาจวิญญาณร้ายได้ เจ้าซ่อนลมหายใจของเจ้าไว้ชั่วขณะหนึ่งแล้วเปลี่ยนรูปลักษณะของเจ้าก่อน จากนั้นทำตามการชี้แนะของข้า ขอรับ